ออก มาแล้
ออกมาแล้วครับเป็นการพบกันประเภท10ใบครับ10ใบพายก็พายมันไม่เหมือนกับ20
ว
20นั้นมันระเบิดเถิงแต่10ใบบอกก็พายมันเหมือนกันดูได้ว่าชุดนี้จะมีอยู่2ทีมครับมี2ทีมที่เข้าไปอีก2ทีมต้องเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าแน่นอนแล้วเพราะเป็นนี้เป็นวันสุดท้ายและท้ายสุดไม่มีโอกาสแก้ตัวไม่มีโอกาสขอคำตอบสุดท้ายไม่มีตัวช่วยไม่มีอะไรจะช่วยเราต้องช่วยกันเองว่าเราจะพายจะทันหรือไม่10ใบพายใครอยู่ใครไปแล้วมันเจ้าพระคุณเอ้ย
เอาละครับมาดูที่ว่า2เก้าอี้สุดท้ายน่าจะเป็นข่อยหนอนในประเภทของ10ใบพายชายมาดูที่ว่าพี่หมายยุทธยาอ่างทองหรือว่าสวนสีไว้เรียกว่าตอนนี้ผู้ไม่ออกบอกไม่ถูกไว้เพราะว่าเลี้ยงหน้ากระดานมาเหมือนเรือยกพลขึ้นบกเลยทีเดียวส่วนทางด้านของในลูกที่1นั้นไม่ธรรมดาไว้เรียกว่าหลวงของแรงๆสายขึ้นมาในนามของพี่หมายไว้ไอ้เมืองปราสาทหินบอกว่าถึงจะเป็นทีมน้องใหม่แต่ว่าฝีไม้ลายมือนั้นไม่ธรรมดาไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีบารมีเอาละเว้ย
เอาละเว้ยในนามของพี่หมายใส่เสื้อสีแดงแรงนิดแต่ว่าเรือสีเหลืองไว้เรียกว่าเรือปองดองไว้ว่าแล้วกำลังเปิดไปผายตียิบกันว่าก่อนจะขวาแชมป์จะขวาเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศจะทำได้ไหมในนามของพี่หมายเอาบิดขี้แตกขี้แตกตามไปด้วยเฮ้ยหนีด้วยหนีรอดเล่นกันไปแล้วดูที่ว่าทางลูกที่สองทางด้านเรือออยจะกอดคอพี่หมายจะกอดคอพี่หมายออยจะกอดคอพี่หมายจะได้หรือไม่ได้ได้ไม่ได้ทันไม่ทันทันไม่ทันพูดเข้าเส้นชัย
ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ เข้าเส้นชัย
โอ้โห